ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เดือนกรกฎาคมเนี่ยในเดือนหน้าสิงหาคมก็เป็นช่วงเวลาของการเปิดเทอมของหลายมหาวิทยาลัยกันแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการรับน้องเราจะเห็นกันเยอะในช่วงนี้ทีนี้นี่นะครับล่าสุดเนี่ยมันมีดราม่าหนึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีภาพการรับน้องไม่เหมาะสมเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยชื่อดังในพื้นที่จังหวัดตากล่าสุดครับมีการออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะฮะซึ่งโลกออนไลน์กำลังวิจารณ์อย่างหนักครับ
ครับ
คนที่ออกมาชี้แจงเนี่ยบอกว่าเป็นกิจกรรมการเต้นดวลกันระหว่างรุ่นพี่สองคณะแล้วก็เป็นเพียงแค่มุมกล้องเท่านั้นพร้อมกับกล่าวขอโทษที่ภาพนั้นออกไปแบบไม่เหมาะสมครับไปติดตามเรื่องนี้กันครับ จากกรณีที่มีแฟนเพจ Facebook นะฮะชื่อว่า Anti Sotus นะครับเพจที่รณรงค์ต่อต้านการรับน้องไม่เหมาะสมครับแบบไม่สร้างสรรค์เนี่ยเผยแพร่ภาพโดยระบุว่าเป็นภาพถ่ายจากกิจกรรมรับน้องของคณะหนึ่งในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดตากนะครับแล้วก็เป็นภาพของนักศึกษาผู้หญิงรุ่นน้องเนี่ยนะฮะกำลังนั่งอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็คล้ายกับอาจจะมีเพศสัมพันธ์
อืม ครับ
oral sex กับทางนักศึกษาชายอีกคนก็มีรุ่นน้องเนี่ยนั่งล้อมแล้วก็ปรบมือนะครับเรื่องนี้กลายเป็นที่วิจารณ์อย่างกว้างขวางครับชาวเน็ตเนี่ยก็มองว่าการรับน้องแบบนี้ถือว่าเป็นการคุกคามทางเพศอย่างหนึ่งไหมไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับแล้วก็เรียกร้องให้ทางมหาวิทยาลัยนั้นออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวช่องวันในพื้นที่ก็เดินทางไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตตากนะครับตามข้อมูลที่ทางเพจเนี่ยได้ระบุเอาไว้ ทางคณะผู้บริหารและก็คณะครูอาจารย์ของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับมีการเรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องและก็สอบถามข้อเท็จจริงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ
อืม
โดยทางนายแมนอายุ ยี่สิบ ปีครับเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามคือคุณแมนเนี่ยเป็นสาวประเภทสองนะฮะแล้วก็ปรากฏในภาพคือที่เราเห็นว่าเป็นน้องนักศึกษาผู้หญิงตกลงในข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าเป็นสาวประเภทสองนะครับ
ครับ อืม
โดยบอกว่าในช่วงกิจกรรมการรับน้องที่ปรากฏตามภาพเนี่ยเป็นการเต้นแข่งกันระหว่างรุ่นพี่สองคณะครับช่วงที่มีภาพออกไปเป็นช่วงสั้นๆเพียงแค่ประมาณ สิบห้า วินาทีและคนที่เต้นเข้าแข่งขันกันเนี่ยไม่ได้มีการสัมผัสโดนตัวแต่อย่างใดแล้วก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเอาง่ายๆคืออาจจะเป็นเรื่องของมุมกล้อง
ครับ
ขณะที่นายปัญญาพระสุทัยครับเป็นนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตตากนี่นะครับ บอกว่ากิจกรรมรับน้องที่มีขึ้นทางสโมสรนักศึกษาได้ทำข้อตกลงกันระหว่างรุ่นพี่ปีสองครับซึ่งจะทำหน้าที่รับน้องปีหนึ่งมีทั้งหมดเนี่ยสิบสี่ข้อหนึ่งในนั้นระบุชัดเจนนะฮะบอกว่าจะไม่มีการบังคับให้รุ่นน้องทำกิจกรรมที่ต้องเป็นการยินยอมสมัครใจและจะไม่มีการจัดกิจกรรมในเชิงที่อาจจะส่อไปในทางอนาจาร
อืม
ซึ่งที่ผ่านมาทางสโมสรนักศึกษายืนยันบอกว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะนี่เป็นปีแรก
ครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่ปรากฏออกมานั้นเป็นกิจกรรมในการสานสัมพันธ์ครับระหว่างรุ่นพี่ของแต่ละคณะซึ่งก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีบางส่วนที่คึกคะนองตามประสาวัยรุ่นแต่ก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้เกิดความกลมเกลียวในฐานะพี่น้องร่วมสถาบันภาพที่เผยแพร่เขายังคงยืนยันว่าเป็นแค่มุมกล้องเท่านั้นนะครับลองไปฟังกันหน่อยครับ
อันนี้เป็นการแคปมาในส่วนหรือเฉพาะเวลาจุดที่มีปัญหาหรือภาพที่มุมมุมมันไม่ดี ไม่ได้เห็นเต็มๆเราอาจเราถ้าเราเห็นดูตัวเต็มของมันอาจจะมองในภาพในอีกแบบหนึ่งก็ได้ ซึ่งการกระทำเนี้ยจากที่สอบถามกับตัวน้องมาก็คือไม่มีการโดนเนื้อต้องตัวกัน หลังจากทำกิจกรรมหรือเต้นเสร็จก็จะมีการขอโทษและขอบคุณกัน เป็นการสร้างขนบธรรมเนียมดีๆอีกอย่างหนึ่ง
หลังจากชี้แจงเรียบร้อยเนี่ยนะครับมีข้อมูลบอกว่าทางสโมสรนักศึกษาได้ชี้แจงต่อไปที่เพจ
ครับ
Anti Sotus แล้วแล้วก็ทำการลบโพสต์ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ อืม
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ